เกมเริ่มแล้วนะครับได้ทุกคนนะครับเฉลิมเดชโยกหลบเข้ากลางโดนตัดได้โดยคุณณรงค์ มองหาเพื่อนให้มาที่ชนาธิปมีลันเวดีออกมาทางขวาแล้วนะกรใจสนุกอีกแล้วครับ โอ้โห โหดจัดเลยครับ โอ้โห ใครๆก็ยิง โอ้โห แม่ โอ้โห แห่งประเทศไทยประจำปี 2566 นะครับหรือว่ารายการ Thailand Open 2020 อัธพงศ์ หลุยเข้ามาด้านในแล้ว floater ไม่ลงครับชนาธิปเก็บ rebound ออกมาได้หมุนเข้าไปด้านในอีกทีแล้วขึ้นตรงนี้ได้ฟาวล์ครับ center ลูกโทษลูกแรกลงไปนะครับของทาง ชนาธิป ก็แลกบอลหลุดจังหวะ2จับได้หันกลับมาแล้วค้างตัวปล่อยลูกนี้และลงไปเลยครับ โอ้ ยังเร็วนะครับชนาธิปจักรวาลไทเลอร์ยกบอลหลบดีดออกขวาอัธพงศ์3อีกแล้วไม่ลงชนาธิปเก็บได้ หันมองหาเพื่อนไถเข้ามาด้านในแล้วหยอกระหว่างดึงโอ้โห สบายสบายเลยครับคนละไซส์กับอัฟนานครับไม่ลงอ้าวแต่ไม่มีใครเก็บครับแอร์ฟอร์สบอลมาเข้ามือณัฐการ ให้วันนี้ชนาธิปคืนมาณัฐการอีกทีลองปืนครั้งแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่ ไปเรื่อยๆครับ ที่คุณลุยเข้าไปด้านในก็ไม่ผ่านชนาธิปวนมาจะให้เพื่อนโดนตัดได้ครับชนาธิปคว้าลงมา ลองหาและไม่ลงครับโอ้โหสอบด้านในขึ้นอีกทีหนึ่ง assist มาสวยมากครับไทเลอร์ให้กับทางชนาธิปจักรวาลนะครับดึงจังหวะช้านิดนึงเหลือ50วินาที หยอดมาด้านในชนาธิปโอ้โห จับจากฝั่งซ้ายครับลอดห่วงไป reverse ด้านขวารัฐการเมืองบุญ ไม่มีใครจับดีดออกมาทางซ้ายแล้วชนาธิปกด3คะแนนลงไปครับโอ้โห ที่จริงแล้วเขาคือ shooter ที่พอเล่น ฮิรันให้ออกมาอัฟนานโอ้จับไม่ติดอีกแล้วครับ บอลนี่หลุด ออกหลังและชนาธิปคว้ามาได้ให้มาที่ณัฐการตรงกลางมีอัธพงศ์ หยอดมาด้านหลังสวยครับชนาธิป เคาะหนึ่งที่ขึ้นใต้แป้นเรียบร้อยครับ ความเข้าขากันของผู้เล่นทอในรายการนี้ที่ทำได้ดีมากนะครับโอ้ จังหวะโดนปะทะพยายามจะปล่อยให้ลงแต่ว่า ไม่ลงเลยครับ ลูกโทษลูกแรกลงครับชนาธิป จักรวาล ลงหมดครับ ช้ำบอลโดย จูเนียร์กับชนาธิป ปัดมาจังหวะแรกเป็นไฮเทคได้นะครับ ให้มาที่ชนาธิปจามยิงช็อตแรกมาแล้วครับ2-0ครับแล้วมาจากลูก3คะแนนของ center ด้วยหยอดมาด้านในให้กับโอมขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับพยายามจะฟ้องเอาฟาวแต่ไม่ได้ครับ ขึ้นนำ10-8บัณฑิตดึงออกมาแล้วให้มาทางขวาจับจังหวะแรกไม่ติดบัตรมาอ้าวเข้ามือชนาธิปแล้ว1-2ดาว สบายสบายครับชนะ shot clock เหลือ4วิต้องยิงเองติดปลายมือชนาธิปเลยครับโดนบล็อกได้ นัฐการให้มาที่นกร หมุนขึ้นมาด้านน้อยกับไทเลอร์ ให้มาปฏิภาณหยอดด้านหลังโอ้ยชนาธิปจะขึ้นแต่โดนผลักครับ ครับเล่น1นาที13วินาทีครับใน quarter ที่2ไทเลอร์ดึงจังหวะลุยเข้ามาใต้แป้นหยอดมาให้กับชนาธิปชนาธิปจับแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวล์ นี่ก็เป็น center มือหนึ่งของทีมชาติไทยเราแล้วครับ ไทเลอร์3ไม่ลงเก็บ rebound ชนาธิปเก็บได้สำเร็วทันทีเลยครับ รับบอลปุ๊บขานี่ดีดต่อขึ้นใต้แป้นได้เลย ไทเลอร์ให้มาชนาธิปยัดเลยครับโอ้โห ลูกนี้นี่เคาะมาเนี่ย โดนเร็วทันทีลูกนี้โดนปลายมือครับ หยอดมาด้านในไทเลอร์ขึ้นซ้าย เนี่ยเล่นเข้าขากัน เทคมีชนาธิปจักรวาลไทเลอร์แลมมนัสวีบุตรด้วงนะครับ ลากขึ้นมาเองตรงกลางครับอ้าวชนกันเองแต่ยังได้อยู่ครับจะสะบัดมาด้านในเร็วให้กับอานัทแล้วพลาดโดนชัดพลจึงย้ำบินตัดได้ ไทเลอร์แลมหยุดยิงเองไม่ตรงห่วงนะครับ ชนาธิปเก็บได้ให้มาที่มนัสวีให้มาที่ชนาธิปอีกครั้งชนาธิปพิงแล้วไถครับ ฟาว ยาพรครับ เล่นแบบนี้มีลุ้นติดธงแน่นอนครับปีนี้ลุยมาด้านในแล้วชนาธิปขึ้นซ้ายลงไป วงในเนี่ยต้องวัดกันเลยครับเพราะว่าทีมบอลติดมือไทเลอร์ปาดไปด้านหน้าเร็วชนาธิปได้บอลหลอกหนึ่งจังหวะแล้วขึ้นขวาเรียบร้อย โอ้โหเสียงเชียร์ดังกึกก้องเลยครับดึงถอยออกมาเลี้ยงม้วนเข้าไปด้านในออกมาทางซ้ายณัฐการเมืองบุญไม่ลงชนาธิปเก็บได้ซ้ำลงไปครับโอ้โห ต้องขอเวลานอกเลยครับทางแบนวัสแลมเมอร์ครับ ชนาธิปให้มาที่อัตพงศ์ชนาธิปอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาด้านบน อัตพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุลครับโอ้โห ทำทุกอย่างดีหมดแล้วยกเว้นจังหวะจบครับ ปล่อยแรงไปนิดเดียวและดอดมาด้านในชนาธิปลอยขึ้นไป ได้ฟาวจากทางนาราธิป ฟาวเนี่ยฟาวแน่นอนครับแต่อาจจะบอกว่าโดนผลักนะครับตอนแรกก่อนที่จะรับบอลได้ของชนาธิปนะครับ ลูกโทษลูกแรกลงไปครับนะครับ shot clock เหลือ7วินาทีของไฮเทคชนาธิป ให้ค่ามานากรใจสนุกไม่ลงเก็บ rebound ลงมาได้ชนาธิป ไถเจอกับรูเบนแล้วปะทะนิดหนึ่งยืดวางปากห่วงไปเลยครับโอ้โห6-47ครับ ชนาธิปโอ้โห จ่ายบอลไปนิ่มๆหยอดให้กับชนาธิปที่ไทเลอร์อีกครั้งหนึ่ง ไทเลอร์ คอร์สหลบแล้วยิงลูกนี้ไม่ลงชนาธิปเก็บได้ ลุยเข้ามาตรงกลางใหม่แล้วลอยขึ้นไปวางซ้าย19-49ให้มาที่ชัดพลหยอดมาให้ชนาธิปหมุนขึ้นแล้วลูกนี้ ฟาวไม่ลงครับ โดนดึงโดนเนี่ย ลงแล้วครับชนะ โสรถให้มาที่ทัคมินให้มารูเบนอ้าวจับไม่ตรงกลางสะบัดออกมาทางซ้ายรูเบน เคาะบอลหลุดมือจังหวะนี้เอาตัวรอดได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห เสียบอลมาการนัดควบขึ้นมาเร็วด้านบน 1-2 หลุดไปวางโดนบล็อก โอ้โหไม่มีการฟาวล์ครับ ณัฐการให้มาชนาธิปไถเข้ามาด้านในขึ้น มาทางซ้ายแล้วไม่ยิงครับมนัสวีขึ้นออกมาณัฐการเมืองบุญหลอกหนึ่งจังหวะให้เข้ามาตรงกลางแล้วหยอดมาให้ชนาธิปขึ้นใต้แป้นครับ 78-79 โค้ชสิงห์ต้องรีบขอเวลานอกเลยครับ เอาอีกสัก5 นาทีกำลังดีครับ ดูลูกโทษของชนาธิปจักรวาลครับ ลูกที่สอง เอาลงครับ ไฮเทคขึ้นนำครับ